มาดูพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดจันทบุรีกันบ้างนะคะซึ่งขณะนี้ก็ยังคงเดินทางข้ามแดนกันตามปกตินะคะรวมทั้งรถขนส่งสินค้าที่เปิดให้ข้ามแดนโดยในจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดนะคะซึ่งอยู่ที่ตำบลคลองใหญ่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีซึ่งติดอยู่กับชายแดนด้านจังหวัดไพลินประเทศกัมพูชาค่ะ บรรยากาศที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมค่ะตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีที่เปิดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาแรงงานจากทั้งสองฝั่งไทยและกัมพูชาก็ทยอยเดินทางเข้าออกกันอย่างต่อเนื่องโดยพบว่าจำนวนแรงงานที่ผ่านข้ามแดนมายังฝั่งไทยมีจำนวนมากกว่าแรงงานที่เดินกลับไปยังฝั่งกัมพูชาอย่างเห็นได้ชัดในช่วงเช้าของวันนี้และวิถีการค้าชายแดนของคนพื้นถิ่นสองแผ่นดินก็เริ่มค่อยๆทยอยกลับคืนมาแล้วนะคะ ขณะที่แม่ค้าขายผักและอาหารพื้นถิ่นชาวกัมพูชาก็ออกเดินขายของและวางผักพื้นถิ่นรอขายสินค้าให้กับแรงงานชาวกัมพูชาตามมาตรา หกสิบสี่ และแรงงานชาวลาวที่มาติดต่อทำเอกสารเรื่องการต่ออายุใบอนุญาตทำงานของแรงงานต่างด้าวตามระบบ เอ็ม โอ ยู ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม แม่ค้าไข่เป็ดและแม่ค้าผักพื้นถิ่นชาวกัมพูชาที่ข้ามแดนมาขายของฝั่งไทยเล่าให้ฟังนะคะว่าช่วงเช้าในการซื้อขายผักและอาหารพื้นถิ่นจะมีความคึกคักเป็นพิเศษและความคึกคักนี้เกิดขึ้นมา สองถึงสาม วันแล้วค่ะเพราะมีแรงงานเดินทางเข้าออกและแรงงานที่มาต่อเอกสารที่หลังเสร็จสิ้นภารกิจก็จะมาเลือกซื้อผักและอาหารพื้นถิ่นไปเป็นเสบียงก่อนที่จะเดินทางกลับไปในพื้นที่ชั้นในของไทยเพื่อไปทำงานกันตามปกติซึ่งพ่อค้าแม่ค้าก็รู้สึกดีใจนะคะที่ตอนนี้การค้าขายนั้นเริ่มดีขึ้นมีรายได้และสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาก็ยังปกติดีไม่มีอะไรน่ากลัวค่ะ
ขายของก็ได้กำไรนิดน้อยแต่อยู่บ้านไม่มีอะไรทำ
ขายดีไหม
ขายดีแบบขายดีตอนเช้าแจกคนเยอะตอนเช้า
ในพื้นที่ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรค่ะเข้าละกันมาก
อ๋อ คนที่ต่อบัตรแล้วก็คน คนที่มาต่อพาสปอร์ต
อืม
ค่ะ
ขายดีไหมคะ
ดีค่ะขายได้
หมดทุกวันไหม
หมดทุกวันค่ะ ก็อยากได้ให้กลับมาเหมือนเดิม ให้กลับมาเหมือนเดิมค่ะ ขายได้แล้วก็เดินออกก็เข้าได้สบายค่ะ
ในส่วนของบรรยากาศที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดตำบลคลองใหญ่อำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรีจุดนี้อยู่ติดกับด่านพรมแดนบ้านปรมจังหวัดไพลินประเทศกัมพูชา บรรยากาศตั้งแต่ช่วงฝั่งไทยเปิดด่านในเวลา แปดนาฬิกาและฝั่งกัมพูชาเปิดในเวลา เก้านาฬิกานะคะ คนไทยและคนกัมพูชาก็เดินทางข้ามแดนกันอย่างคึกคักรวมทั้งชาวต่างชาติพี่น้องสปป.ลาวที่เดินทางมาต่อพาสปอร์ตตามวงรอบทุก หกสิบ วันรวมทั้งรถขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ก็ยังคงนำสินค้าไทยเข้าไปอย่างต่อเนื่องโดยไม่ได้มีการกดดันตัดกำลังสินค้าอุปโภคบริโภคแต่อย่างใดแต่ก็เป็นไปตามที่กัมพูชาสั่งห้ามนะคะคือสินค้าทางการเกษตรที่ไม่มีผู้ประกอบการไทยนำเข้าแต่อย่างใด นอกจากนี้ค่ะยังพบรถพยาบาลจากจังหวัดจันทบุรีข้ามไปรับผู้ป่วยที่ประเทศกัมพูชาโดยมีการประสานบริเวณหน้าด่านพรมแดนอย่างรวดเร็วเป็นกรณีพิเศษโดยมีเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหน่วยตรวจพืชและปศุสัตว์ร่วมบูรณาการตรวจสอบสินค้าและคนที่จะข้ามแดนค่ะ ขณะที่ทีมข่าวมีการพูดคุยนะคะกับเจ้าหน้าที่ทหารประจำจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดก็ได้เปิดเผยว่าตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนเวลา เก้านาฬิกาจนถึงปัจจุบันราวๆสองชั่วโมง พบคนไทยเดินทางข้ามแดนไปยังประเทศกัมพูชาอยู่ประมาณสิบคนซึ่งทั้งหมดเอกสารก็คือการเป็นเจ้าของธุรกิจและลูกจ้างพนักงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจคาสิโนชัดเจนโดยยื่นเอกสารหลักฐานการทำงานรวมทั้งภาพถ่ายสถานที่ตั้งสถานประกอบการและส่วนใหญ่บุคคลเหล่านี้ก็ข้ามแดนเป็นประจำนะคะเนื่องจากเป็นผู้ประกอบการและเป็นพนักงานโดยเปิดเผยเพิ่มเติมอีกว่าในกรณีที่ได้มีการคัดกรองคนไทยข้ามแดนทำให้คนไทยที่จะข้ามแดนไปยังฝั่งกัมพูชาลดลงจากหลักร้อยเหลือเพียงหลักสิบแต่ในส่วนขาเข้าพบคนไทยที่อ้างว่าเดินทางไปท่องเที่ยวไปทำงานเดินทางข้ามพรมแดนกลับมายังประเทศไทยเนี่ยเป็นจำนวนมากและต่อเนื่องนะคะ โดยทางเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้มีการตรวจสอบเอกสารรวมทั้งสัมภาระโดยละเอียดเพื่อป้องกันสิ่งผิดกฎหมายยาเสพติดรวมถึงบุหรี่ไฟฟ้านอกจากนี้ยังคัดกรองบุคคลต้องสงสัยผ่านแอป Police Crime เพื่อตรวจสอบบุคคลตามหมายจับซึ่งใช้เวลาในการสแกนบัตรประชาชนนะคะในการตรวจสอบเนี่ยไม่ถึงห้าวินาทีก็สามารถตรวจเช็คบุคคลต้องสงสัยที่ขึ้นบัญชีอาชญากรรมได้ค่ะโดยแอปดังกล่าวนั้นสามารถตรวจสอบได้ทั้งทะเบียนรถต้องสงสัยที่ถูกโจรกรรมแล้วบุคคลต้องสงสัยรวมทั้งบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเครือข่าย call center บัญชีม้าซึ่งทางนี้เจ้าหน้าที่ก็จะสามารถตรวจสอบได้นะคะที่บริเวณจุดข้ามแดน ขณะที่ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับชายไทยรายหนึ่งค่ะเดินทางข้ามกลับมาก็ยอมรับว่าไปทำงานคาสิโนที่จังหวัดไพลินเพียงไม่กี่เดือนและจากกระแสข่าวที่มีการกดดันไม่ให้คนไทยเดินทางไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจคาสิโนพนักงานคนไทยหลายคนก็เลยเลือกที่จะเดินทางกลับประเทศไทยรวมทั้งตนเองด้วยที่ตัดสินใจเดินทางกลับ แล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะกลับไปยังฝั่งกัมพูชาอีกครั้งนะคะเพราะว่ายังคงต้องรอดูสถานการณ์ก่อนค่ะ
เอ่อ ตัดสินใจหลายวันอยู่ครับกว่าจะออกมา เพราะว่าอยู่แล้วมันโดนค่าปรับเยอะครับ ก็กลับกันเยอะครับ กลับไปเรื่อยๆครับ ยังไม่รู้ครับต้องดูเหตุการณ์กันครับ